ไปดู Highlight MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 ครับ เกมนัดที่ 17 ของฤดูกาลครับ การท่าเรือ เอเอสเอ็ม เปิดบ้านรับการมาเยือนห้องเย็นท่าข้ามนะครับ ศึกชิงจ่าฝูงของ ทั้งสองทีมครับ ในจังหวะของห้องเย็นท่าข้าม วรศักดิ์ล้มตรงนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ กับทางห้องเย็นท่าข้าม วิ่งมาหลอกของเวนเดลโกเมสยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับ นาทีที่ 7 ของเอ็นท่าข้ามบุกมาขึ้นนำก่อนจากไรอันโกเมสครับ ประตูที่ 17 ในฤดูกาลนี้ ขวาปั่นมาสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้โหคมกริบเลยครับ ฟอร์มถล่มประตูครับของเอ็นท่าข้าม ตัดมาครับ เพชรของท่าข้ามไปเสียตัดได้อนันตชัย สามเหลี่ยมเสาแรกเหมือนกันครับ 1-1 ครับ นาทีที่ 8 การท่าเรือตีเสมอได้ครับ เนี่ยจ่ายย้อนมาแล้วอมรินทร์ล้มตรงนี้แล้วตัดได้ของการท่าเรือยิงเข้าไปครับ มีขอดู video support นะครับช็อตนี้ของทางท่าข้ามแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยยืนยันให้เป็นประตูครับแฟนๆก็ได้เฮ ยิงติดแล้วจะไหลมาตัดได้ไหลหลังของอาทิตย์พงศ์สราวุธแปรเน้นๆลูกนี้ 2-1 ครับ นาทีที่ 10 ทีมเยือนขึ้นนำอีกครั้งครับ จากเจ้าบาสครับสราวุธพลาพฤกษ์ นี่ไหลมาอาทิตย์พงศ์แล้วแปรเน้นๆเลยครับ ยิงสวนทางณัฐพงษ์หยีมาเร็บเข้าไป ท่าเรือมาใหม่หมาใหม่ล้มของ ทางวัชระไรศรีครับ เป็นสราวุธแล้วครับ ไปทำฟาวล์แล้วเปิดมา ครึ่งหลังนะครับเนี่ย โอ้เที่ยวนี้เป็นสราวุธที่พิษเลียมาครับ โอนโกครับ นาที 21 นาทีแรกในครึ่งหลังเลยครับ เป็นการท่าเรือตีเสมอ 2-2 ครับนี่ครับพยายามจะสกัดครับบอลเนี่ยไปโดนปลายเท้าพอดีแล้วมันกระดอนเข้ามุมเลยครับ ท่าเรือยังอยู่แล้ว3 ประตูต่อ 2เป็นการท่าเรือที่พลิกขึ้นนำครับนาที 23 นาธานเออร์นาโดเข้าชาร์จที่เสา2ครับบอลเปิดจากมาร์กอสวินิซิอุส เป็นบราซิเลียนประสานงานกันครับ ให้มาแล้วหลบเข้าซ้ายยิงลูกนี้ 4-2 เลยครับนาทีเดียวกันครับนาที 23 เที่ยวนี้เป็นวีรพัฒน์เฉลิมภัทรกุลครับ โอ้โหกลายเป็น3ประตูรวดในช่วงต้นครึ่งหลังครับการท่าเรือ พลิกแซงครับแล้วก็หนีห่างด้วย ยิง3นัดติดครับวีรพัฒน์ ท่าข้าม ยุบไปอยู่ช่วงหนึ่งครับแล้วก็ดึงสติกลับมาได้ข้ามหลอกแล้ว 3-4 เลยครับ อธิพงษ์มุ่นพลายลุยขึ้นมานาที 27 เฮบ้างครับเที่ยวนี้แฟนๆของทีมเยือน เนี่ยครับอธิพงษ์จ่ายตัดหลังมาแล้วข้ามหลอกเลยครับเวนเดล โอ้หลอกแล้วเป็นณัฐพงษ์ที่โอ้หลงไปเลยครับ 3-4 ทีมเยือนไล่มาแล้วครับเอาตัดได้ของการท่าเรือล้มลูกนี้ไม่ฟาวจ่ายย้อนแล้วยิงลูกนี้4-4ครับนาทีเดียวกันเหมือนกันครับ27อมรินทร์เอกาพันธ์ครับตีเสมอให้กับห้องเย็นท่าข้าม โอ้ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับนี่มีล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินไม่ให้ครับตรงนี้ ไปชะงักนิดนึงครับวรศักดิ์เนี่ยชิงจังหวะเปิดให้กับอมรินทร์วิ่งมาแปรเปี้ยงเดียวเนี่ยเข้าไปเลยครับ ต่างฝ่ายต่างกลับมาได้ นี่ฝั่งแฟนๆของห้องเย็นท่าข้ามแล้วไม่จบมาอีกครั้งมากอสให้แล้วอีกแล้วครับบราซิเลียนครับประสานงานกันครับ มากอสวินิซิอุสให้กับนาธานเอลนาโด 5-4 นาที 29 เจ้าถิ่นนำอีกครั้งครับ ทำหน้าที่แค่ยิงครับ ทางนาธาน โอ้เนี่ยแอสซิสถือว่าเยี่ยมยอดเลยครับมากอสแล้วจังหวะช่วงท้ายที่แบบ มีดราม่าหน่อยอะครับเพราะว่าตรงนี้ มีเช็ค VS ครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยผู้ตัดสินให้เป็นฟาวล์ของห้องเย็นท่าข้ามครับ แล้วกลายเป็นท่าข้ามเนี่ยเสียจุดโทษที่2ครับในช่วงท้าย ยิงไม่เข้ากรอบครับอิทธิชาประภาพันธ์ออกไปเอง แล้วช่วงท้ายตรงนี้ ยิงขึ้นมาชนเสาครับ power play แล้วมีตรงนี้พยายามจะเร่งแต่ว่ามันหมดเวลาไปแล้วครับ แฟนๆก็ได้เฮครับการท่าเรือครับเปิดบ้านเอาชนะห้องเย็นท่าข้าม5-4ครับขยับขึ้นมานำห้องเย็นท่าข้าม1แต้มครับเป็นจ่าฝูงหลังจบนัดที่17ครับ